สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องนายดับเบิลของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ ราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกผมมีแล้วนะครับนายเบงนะครับวันนี้นะครับอยู่กับรหัสที่มีท่านผู้ชมคนหนึ่งนะครับนะได้ให้ผมมานะครับนะก็คือเป็นรหัสที่ คือผมอะเกรงใจมากที่จะรับไว้นะครับนะคืออยู่ๆก็ท่านผู้ชมก็อยากจะให้แล้วก็บอกว่าอยากจะสนับสนุนช่องนะครับนะผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับนะขอขอบคุณแบบว่าไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วนะครับนะคือให้มาแบบไม่คิดตังค์เลยนะครับนะคือผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับนะแล้วรหัสเนี่ยไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่รหัสธรรมดาธรรมดานะครับนะคือตัว อี เอ็กซ์ อะไรเนี่ยมีเยอะเลยนะครับนะแล้วเพชรเนี่ยมีเยอะกว่านี้นะครับนะแต่สังเกตได้ว่าตอนนี้มีเพชรอยู่ห้าสิบใช่ไหมแต่ คือตอนที่เขาแคปมาให้ดูเนี่ยตอนที่ท่านผู้ชมแคปมาให้ดูนะครับนะคือมันมีเพชรอยู่ประมาณห้าร้อยนะครับนะแต่คือมันเป็นรหัส i เอ่อเป็นผมคือผมมาเล่นเครื่อง iOS นะครับนะแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเล่นเอ่อเป็นเครื่อง Android นะครับนะเวลาย้ายข้ามรหัสเนี่ยเพชรมันก็จะหายนะครับนะแล้วทีนี้คือพอย้ายมาปุ๊บเพชรมันก็หายผมก็ต้องอันนี้ผมก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าผมเล่นในอ่า Android iOS นะครับนะประมาณนั้นนะครับซึ่งของรหัสที่ท่านผู้ชมให้มาเนี่ยก็จะมีอ่ามีไคโดนะครับนะแล้วก็มีโรเจอร์มีแชงค์มีอ่ายามาโตะร่างไฮบริดนะครับแล้วก็มียามาโตะร่างวิ่งธรรมดาด้วยนะครับนะซึ่งเป็นอ่า ห้า อี เอ็กซ์ นะครับที่บางตัวก็เล่นได้บางตัวก็คือมันก็เล่นได้นะครับนะคือมันเล่นได้ทุกตัวเลยนะนะแต่แชงค์เนี่ยอาจจะ drop กว่าเพื่อนแล้วก็ยามาโตะไฮบริดเนี่ยอาจจะ อ่า drop กว่าเพื่อนนิดหน่อยนะนะแต่ไอ้สามตัวหลักที่ผมพูดถึงคือไคโดโรเจอร์ยามาโตะนะครับคือ meta นี้เล่นได้เลยนะครับนะเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับนะซึ่งตอนที่ท่านผู้ชมให้รหัสผมมาใหม่ๆแล้วผมเข้ามาเล่นเนี่ยคือจะมีตัวละครสองตัวที่ท่านผู้ชมนั้นเขาได้ปั้นไว้แล้วนะก็คือโรเจอร์กับจาบานะครับแต่ผมอ่ะได้ทำการยัดเศษนะครับนะแล้วก็ปั้นไคโดไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งท่านผู้ชมบอกว่าอยากจะปั้นยังไงก็หรือจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับนะคืออยากจะให้เพราะว่าท่านผู้ชมไม่ได้เล่นต่อแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะเอามาสานต่อให้ถึงถึงที่สุดเลยแล้วกันนะครับนะเพราะว่าผมอยากเล่นไคโดมานานแล้วนะครับนะไคโดตัวเนี้ยไคโดร่างโล่นะครับนะที่มัน buff มาใหม่แล้วมันก็เก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับนะซึ่งผมก็ได้ทำเวลร้อยนะครับนะแล้วก็ทำเหรียญให้มันแล้วแต่ boost เนี่ยผมดันไม่ขึ้นจริงๆ <laughs> คือของมันไม่พอนะนะแล้วจะจะไปเล่น challenge battle ก็คือ challenge battle เนี่ยมันจำกัดตัวละครใช่ไหมแล้วบางตัวมันก็ไอพวกตัวที่ผมมี อี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้คือมันไม่ให้เล่นมันให้เล่นแค่ตัวที่มัน กำหนดไว้นะครับนะแล้วตัวที่กำหนดไว้เนี่ยผมไม่ได้ปั้นไว้นะครับนะก็เลยเอาไปเล่นนี่ก็แพ้นะครับนะพอผมเล่นแพ้แล้วมันได้แต้มน้อยผมรู้สึกว่ามันเสียเวลานะครับนะกว่าจะได้ประมาณนั้นนะครับนะคือมันนานเกินนะนะเล่นกี่ทีกว่าจะได้กว่าจะเสร็จนะครับนะประมาณนั้นผมก็เลยเอามารีวิวแค่ boost หนึ่งก่อนก็พอนะครับนะรีวิวแบบว่าพอเป็นวิธีเอามาเล่นแบบว่าให้แบบ ให้ผมแบบสะใจเล่นๆนะครับนะคือผมอยากเล่นมานานแล้วนะครับนะก็ boost เนี่ยอัพได้ประมาณเท่านี้นะครับนะเดี๋ยวตอนที่มันอัพมาเป็นแบบว่าขั้นสุดกว่านี้หรือว่าขั้น max กว่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูอีกทีนะครับนะอันนี้เป็นรีวิวฉบับร่างแล้วกันนะครับนะก็พวกทรงพวกซับอะไรพวกนี้เนี่ย ผมจัดแบบกดจัดอัตโนมัติเลยนะตัวไหนที่ปั้นไว้อะไรไว้เนี่ยคือก็ให้มันเอายัดเข้ามาเลยนะนะยังไม่ได้จัดทรงจัดสีแต่ถ้าจัดสีแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้นะนะเดี๋ยวผมก็ค่อยเข้าเอาเข้าไปเติมที่หลังนะนะอันนี้คือทีมในอนาคตที่ผมจะเล่นเป็นทีมหลักในรหัสนี้นะนะก็คือจะปั้นทีมนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมจะเอาฉบับล่างมาเล่นก่อนนะครับนะโอเคแต่ผมจะให้ดูเหรียญสักหน่อยนะครับนะอันนี้จะเป็นเหรียญที่ผมนั้นจะเอามาใช้ใส่ให้เจ้าไคโดไปแบบยาวๆเลยนะนะเป็นเหรียญของไคโดมันเองสองเหรียญนะแล้วก็เหรียญควีนอีกอันนึงนะครับนะมันก็จะมี tag ที่ combo กันเนี่ย combo กันหมดเลยนะครับนะก็จะมีทั้งวาโนคุนิที่ combo กับเหรียญตัวมันเองอีกอันนึงนะครับนะที่เป็นไคโดร่างหมัดเขียวอันนี้นะครับนะก็มีวาคุนิวาโนคุนิใช่ไหมแล้วก็มีกลุ่มร้อยอสูรนะครับนะพลังโซออนกับตันสี่จักรพรรดิแล้วก็อดีตกลุ่มโจรสลัดล็อกนั่นเองนะครับนะส่วนควีนเนี่ยจะ combo วาโนคุนิร้อยอสูรแล้วก็มีผู้ผู้มีพลังพิเศษสายโซออนนั่นเองนะครับนะจะ combo ผลอ่าสามเซตเลยนะครับนะก็จะย่น cooldown หลบหลีกเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรก็ย่น cooldown skill สองเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วาโนคุนิย่นอ่าย่น skill หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะก็พวกอ่า คุณสมบัติเพิ่มเติมเนี่ยอันนี้ผมใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาไปตีใส่เป็นอ่าเอาค่าสถานะเอาเหรียญเอาเป็นแบบเป็นเหรียญเฉพาะเอามาตีใส่นะครับนะคือไม่ได้อ่าเอาเหรียญอันนี้มาเดี๋ยวผมให้ดูเป็นเรื่องเหรียญกันนะอ่าบางคนอาจจะงงหรือว่าผู้เล่นใหม่อาจจะงงนะครับนะคือผมไทโอนคุณสมบัติกับอันนี้เอานะครับนะอ่ากับอันนี้เอา ไปครับนะครับแล้วก็ item ตรงนี้อ่าใช่ตรงนี้ครับผมถ่ายโอนเอาคือตอนที่อ่าท่านผู้ชมเขาให้รหัสมาใหม่ๆเนี่ยมันเหลือมันมีอยู่นะครับนะมันมีแบบพวกอ่า เอช พี ป้องกันอะไรเงี้ยคือผมก็เอามาตีใส่ให้เรียบร้อยนะครับนะแต่เหลือไคโดอ่าเป็นเหรียญหนึ่งใช่ไหมที่ผมยังตีไม่เสร็จนะครับนะก็เป็นไคโดอันนี้นะครับนะอ่าเป็นไคโดนี้ที่ผมยังตีไม่เสร็จนะครับนะแล้วก็ไม่ได้มีเวลาในการแบบว่ามานั่งหาเศษคือผมอยากจะเอามารีวิวเล่นให้ท่านผู้ชมดูมากๆนะครับนะคือตอนนี้อยากเล่นมากๆนะครับนะแต่ถ้าเป็นไอ้สองเหรียญนี้เนี่ยผมใส่พลังป้องกันไปหนึ่งแถวอ่าของควีนเริ่มเริ่มจากของอ่าไคโดก่อนแล้วกันนะครับผมใส่ป้องกันไปสามแถวนะครับนะควีนก็ใส่ป้องกันมาแถวหนึ่งแล้วก็พลังชีวิตสองแถวนะครับตรงไคโดเนี่ยผมจะใส่เป็นพลังชีวิตสองแถวแล้วก็อ่าเป็นพลังโจมตีอีกแถวหนึ่งนะครับนะคืออ่าเลือดสี่เกราะสี่โจมตีหนึ่งนั่นเองนะครับนะประมาณนั้นถ้าถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับนะก็ใส่ประมาณนี้นะครับนะจะได้แบบพวกสตรง stat อะไรมันจะได้เฉลี่ยเฉลี่ยกันแล้วมันก็จะได้ความองค์ความอึดจากเลือดแล้วก็พลังป้องกันด้วยนั่นเองนะครับนะโอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับสกง skill เนี่ยผมอัพได้อ่ามีอันนึงนะครับ skill สองที่อัพไม่เป็นเวลห้าแต่มันก็เวลสี่แล้วแหละมันก็น่าจะพอพอแบบพอแรงอยู่บ้างนั่นเองนะครับนะโอเคงั้นเราเอาไปลุย rank กันเลยดีกว่านะครับนะ rank ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อยู่ที่ S บวกนะครับนะก็ไม่น่าจะตึงมากขนาดนั้นนะครับนะคือผมอยากเล่นอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับแล้วเป็น stage Loguetown นะครับด่านนี้ก็ผมน่าจะต้องยืนธงแบบยาวๆอ่ะโอเคเลยคือให้ทีมผมก็เล่นสายวิ่งไปผมผมก็กันธงแบบตึงๆนี่ครับนะไหนดูพลังทีมเราแสนเก้าโอ้โหแสนเก้าเลยเหรอผมซับแค่แบบแค่ร้อยหนึ่งเองนะครับนะโอ้โหโอ้ boost ก็ boost หนึ่งด้วยแต่เวลร้อยไงคือผมก็ยัดเศษทองเศษทองอ่ะตอนแรกมีพันหกนะครับนะผมแบบเสียไปประมาณสี่ร้อยบวกอีกแปดร้อยก็พันสองนะครับนะเหลือไว้ประมาณเอ่อสี่ร้อยกว่าเพชรสี่ร้อยกว่าเศษนะครับนะผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเก็บเศษนะครับนะเอาไปแบบว่ายัดให้พวกตัวละครหกปีที่กำลังจะมานะเผื่อผมแบบว่าสุ่มไม่ได้แต่รหัสเนี้ยน่าจะเก็บเพชรไม่ทันมั้งครับนะคือก็อาจจะต้องเอาไปลุ้นเอาอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเก็บให้ทันการันตีเนี่ยน่าจะเก็บไม่ทันนะครับโอเคมา เราไปเลยครับดึงธงคือผมเพิ่งจะได้จับไคโดตานี้ตาแรกนะครับนะใครที่เป็น main ไคโดแล้วมาดูก็ขอขอขอโทษขออภัยถ้าเล่นไม่ถูกใจนะครับนะ <laughs> คือผมเพิ่งแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าเด็กคือของใหม่นะครับนะ ตอนนี้คือไคโดที่ผมเข้าใจก็จะมีคุณสมบัติในการแบบว่าชาร์จธงแล้วก็เก็บ stack พลังป้องกันนะครับนะก็จะอึดมากๆเลยถ้าเราชาร์จธงไปเรื่อยๆนะครับชาร์จธงเยอะๆก็จะยิ่งอึดนั่นเองนะครับนะโอเคเราเดินแบบตีธรรมดาได้ปะ ฮึบฮึบแบบนี้ได้ปะมันช้ามันช้าปะโอเคผมชาร์จเลยแล้วกันอ่าโรเจอร์อย่าชาร์จไปเลยอุ้ยมันหลบได้ปะ โอเคได้เราอึดครับเราอึดเราอึดเราอึดให้มันดึงให้มันดึงให้มันดึงผม skill ลูกชิ้นไหนดูซิไอ้ตรงธงนู้นมันดึงอยู่อ่าโอเคโดนพอดีเลยไง เอาเราเอาเอาไอ้โรเจอร์ไม่ออกนะเนี่ยเอาออกปะ ทุบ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 โอเคโอเคโดนต่อมาแต่เราไม่เจ็บเลยครับเราไม่เจ็บเลยเราไม่เจ็บเลยผมผลักออกผมผลักออกได้ปะเออผลักออกได้ครับผลักออกได้ผลักออกได้ช้าครับลอมลุกลอมลุกฉีดเข้าไป ไม่โดนครับหลบเข้าไปโอ้โห def เราแม่งโคตรเยอะ <laughs> โรเจอร์แม่งตีไม่เข้าเลยได้แต่ดึงนะครับเราก็ทุบไปเลยทุบฟินๆนะครับรอ skill สองมา คือเหรียญเออผมลืมอธิบายเรื่องเหรียญเลยนะครับเหรียญควีนเนี่ยมันจะลด cooldown skill สองนะครับนะถ้าเราอยู่ในธงนะครับส่วนเหรียญไคโดร่างแรกหมัดหมัดเขียวของเราเนี่ยถ้าโดนตีนะครับจะลด cooldown skill หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์นะครับนะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือถ้าโดนตีหนึ่งครั้งก็ลด สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนะ มีใครดึงยังธงนู้นธงนู้นอ่ะมันมันมันมากองในธงก็โดนลูกชิ้นผมไปโดนไหมตายไหมโอเคก็เจ็บอยู่ก็เจ็บอยู่ใช่ย่อย รอครับเราชาร์จธงเราชาร์จธงแล้วเราชาร์จเราชาร์จยังไงรอชาร์จเอาจนเต็มขั้นเลยเอาจนเต็มขั้นฉี่เข้าไปอือหือมันมันครับมันมัน เราเฝ้าธงครับผมอยากเล่นมานานละตัวเฝ้าธงเฝ้าอะไรฐานเนี่ยผมชอบนะครับใครอย่ามาแตะต้องธงผม มาเดผมชาร์จ skill สองรอปะ คือถ้าเราอยู่ในธงเราก็จะ skill สองไวครับรอ skill คือถ้าที่ที่ผมเลือกเอ่อใช้เหรียญไคดงไคโดเพราะว่าอึ๊บอือหือไคดงไคโดอะไรล่ะใช้เหรียญควีนนะครับเพราะว่ามันลด cooldown skill สองนี่แหละนะครับนะอ้าวผลักออกดิงานนี้งานนี้ผลักออกอุ้ย ตึงเลยทีนี้ไม่เป็นไรครับรอโรเจอร์มันมาดึงอีกรอบโรเจอร์มันดึงปะโรเจอร์มันดึงไหมโอเคไคโดเราทำงานดีเออโอ้โหตายเลยโดนแชงเราน่าจะกด skill สองไม่น่ากักเลยจริงๆ มาท่านผู้ชมผมกดเกิดยิกๆเลยผมกด skill เกิดยิกๆเลยเฮ้ยโรเจอร์มันดึงอีกแล้วเหรอเนี่ยอือหือผมกด skill สองไป เออเอาให้มันโดนมันไม่โดนว่ะเฮ้ย อะไรครับเรารอดึงคืนรอดึงคืนคือตอนแรกจะเล่นโรเจอร์แหละแต่ว่ามันเล่นไคโดไงคลิปนี้มันเล่นไคโดมันจะมาเล่นโรเจอร์ได้ยังไง ดึงครับดึงครับดึงครับดึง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 คืนดึงคืนตรงหน้ามันดึงอยู่เพื่อนโอเคแต่ธงบ้านเขาก็เราก็มีธง A เพื่อนเพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ถ้าเพื่อนถอยจากธง A แล้วเพื่อนจะดึงในไงทันอ่ะสี่สามโอเคทันอยู่ทันอยู่ผมเห็นหลอดมาแต่ไกลโอเคทันครับสวยๆโอ้โหเกือบเกือบแพ้นะเนี่ย เราเล่นนิทีนี้เล้าใจนะครับโอ้โหคือเมื่อกี้ผมเห็นนะโรเจอร์มันวิ่งจากธงหน้าบ้านศัตรูมาดึงธงอ่าถัดไปข้างๆกันอ่ะผมคิดในใจว่ามันจะทันเหรอวะโอเคแต่แต่มันก็ทันนะครับนะซึ่งก็ดีนะครับนะโอ้โหทำเอาใจหายใจคว่ำนะครับเราก็ได้ของเยอะซะด้วยโอ้โหเราชาร์จธงไปเท่าไหร่เราชาร์จธงไปเจ็ดอ่ะเออเราก็ดึงธงไปสองนะครับไม่ฆ่าใครเลยนะครับคือถ้าปั้นมาขนาดนี้อย่าหวังว่าจะฆ่าใคร คือไม่เพิ่มโจมตรงโจมตีอะไรมาเลยนะครับนะเอา skill มาเพื่อขัดอย่างเดียวนะครับมายืนเก็บธงเอามาขัดพวกสายวิ่งทั้งหลายนะครับนะประมาณนั้นมาครับเป็น stage หมู่เกาะชาบอนดี้ช่วงเย็นนะครับด่านนี้ไม่อยากขึ้นขึ้นลงลงเลยมันมันเหนื่อยนะครับนะฝั่งเรามี เออมีผมเป็นสายโล่คนเดียวไม่เป็นไรครับก็ถือว่าดีอยู่ที่เขาให้ให้เขาดึงไปนะครับเอสแบนนี่ มันเป็นสายหมัดใช่ไหมก็มันตัวมันก็ป่วนดีนะครับผมว่าตัวมันก็ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญเลยทีเดียว แสนแปดครับมา ผมขัดใจมากเลย boost หนึ่งกับเหรียญไคโดแบบเวลสี่เนี่ยโอ้โหผมต้องไปทำให้มันสุดแล้วเนี่ยแล้วก็เหลือทำทรงทำซับอีกนะครับนะโอ้โหบอกเลยรหัสนี้อีกยาวไกลนะครับสำหรับไคโดโล่น้ำเงินเรามาครับ ready แล้วก็ไปเลยดีกว่าเราขอลงด้านล่างนะครับนะด้านล่างนี้เราน่าจะชาร์จ skill แล้วก็โซนได้ดีกว่านะจะทันไหมเนี่ยธงแรกเนี่ย ไม่น่าทันแน่เลยว่ะเออแล้ว skill ตรงนี้ผมใช้ไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันติดติดเล็กเกินไปเหรอโอ้โหคือเนี่ยพอเข้าเนินปุ๊บไคโดไม่ใช้ skill ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆเพื่อนอือหือชาร์จเลยแล้วกันสามสองเอา dash dash อย่างนี้ก็โดนปะเอออุ้ยเอ้าแล้วโรบินมัน dash หลบอะไรวะนั่นน่ะทำไมมันถึงได้ ผม skill เข้าไปเลยมันจะดึงธงผมด้านบนน่ะเออก็โดนไปเลยแล้วกันโดนปะมันไม่ออกด้วยปะทุบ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  หลบออกไปทุบคืนโอเคตายโอ้โหแล้วเลือดผมโดน <laughs> ผมโดนตัดเลือดจนเหลือแค่นี้เหลือแค่แปดพันสี่อ่ะ ตายแห้งเอาให้ได้ฮะ ตรงนี้เราเข้าไปไม่ได้ <laughs> เราเข้าไปตรงนี้ไม่ได้เนี่ย skill มันใช้ไม่ได้เนี่ยเออให้ตายเดอะซาร่า เราดึงเลยแล้วกันนะครับใส่ลูกอุ้ยกราฟมาเดี๋ยวให้เพื่อนให้เพื่อนสู้ให้เพื่อนสู้บอแม่นผม ผมหาชาร์จ skill รอดีกว่า รอครับรอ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 กราฟมันลุกสามสองฮัทเชยโดนอยู่ปะโดน delay ไม่โดนว่ะ โอเคไม่เป็นไรครับเราเข้าไปตรงนี้ตรงนี้แม่งมุมบอดของเราจะชัด <laughs> เข้ามาทีไรโดนทุกรอบแบบ คือแบบว่าโดนนี่คือหมายความว่าใช้ skill ไม่ได้นะครับหลบไปหนึ่งทีโอเคเราต้องออกมาด้านนอกจริงๆเหรอเนี่ยเพื่อที่จะใช้ skill เนี่ยเออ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 โอ้โหนี่นะนี่ไง โดนโดนบ่อยโดนเยอะซะด้วยเรา อะไรครับเราหาธงอยู่ดีกว่าไม่ไปหาธงอยู่ด้านบนเฮ้ยโอเคโอเคเพื่อนเราทุบได้ครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนดีกว่าครับ เราจะได้ไปกันธงด้านบนเอ้าเฮ้ยซวยแล้วด้านบนมันมีคนดึงแล้วผมลืมมัวแต่เดินเพลินตายละ ผมต้องเดินมาชาร์จเกตธงด้านบนอุ้ยโรเจอร์อย่า ผมตั้ง skill เลยแล้วกันโอ้โหโดนฟันเหลือพันเจ็ด อืมสวยแล้วครับท่านผู้ชมเออแต่นะ <laughs> มันชาร์จรอผมขนาดนี้เอาอะไรไปรอดคือโดนตัดเลือดเยอะขนาดนี้ก็ให้ผมตายได้ก็ได้นะครับ ผมลุกขึ้นมาผมก็ต้องทำอะไรครับผมก็ต้อง skill สองพ่นเข้าไปเลยอ้าวไม่ได้วะ <laughs> ด้านบนมันดึงไปแล้วอะ ผมไปโซนด้านบนแล้วกันนะครับนะคือด้านบนมันดึงไปสองธงแล้วด้านล่างนี้เขาน่าจะโซนกันได้อยู่นะผมว่าผมน่าจะไหวอยู่ผมมาต้องไปด้านบนนะครับมาชาร์จธงเลยชาร์จธง ชาร์จรอครับไม่ชาร์จแค่ธงแล้วตอนนี้ชาร์จปืนใหญ่ปืนใหญ่ โฮโลเบมยิงเข้าไปอื้อหือโดนไปเลยแรงไม่แรงไม่รู้ขอให้ยิงไว้ก่อน ไม่มี skill สองครับรอชาร์จธงครับเก็บเก็บ skill สองจะรีไวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเกินไปโอ้โหแล้วมันดึงธงไวมาก ทุบออกไปทุบออกไปเออนั่นน่ะตายละสวยละไม่เป็นไรครับเรากันด้านล่างด้านล่างทำได้อยู่เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าไอ้แชงคิดง่ายคิดง่ายอย่าคิดง่ายๆอย่าคิดง่ายๆแชงอย่าคิดง่ายๆอย่าคิดง่ายๆผมต้องอยู่ในธงเข้าไปครับเพราะว่าไคโดมันจะมีเอ่อเหรียญที่ผมใส่มันเป็นเหรียญไคโดด้วยอันนึงมันจะลดความเสียหายลงเมื่ออยู่ในธงแล้วทำไมไม่ยิงนิกะล่ะเพื่อนตอนนิกะแม่งโดดลงไปละโดดตามสิครับรออะไรเดี๋ยวแม่งไปดึงธงอีก แต่มันดึงไม่ทันหรอกนะครับผมก็พูดไปงั้นแหละอืมอืมอืมโอเค <laughs> ห้าธงเลยเหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ยชนะแบบห้าธงเลยเหรอโอ้โหผมไม่นึกว่าจะห้าธงตอนแรกเกือบจะแพ้ด้วยซ้ำนะครับนะโอ้โหแล้วเราได้ของเยอะแยะเลยไงคืออันนี้ผมต้องปั้นอีกยาวนะครับโอ้โหผมคะแนนต่ำที่สุดเลยคือผมกันธงแล้วมันแต้มต่ำขนาดนั้นเลย <laughs> อย่างว่าเลยครับคือตอนที่ผมตายอ่ะเออผมก็รอนานรอเกิดนานใช่ไหมแล้วแบบว่าเราก็ไม่ได้ชาร์จธงเรื่อยๆใช่ไหมพอเราไม่ได้ชาร์จธงเรื่อยๆปุ๊บแต้มมันก็จะไม่เยอะนะครับนะมาครับเป็น stage โลกทาวเหมือนเดิมเลยรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วแล้วกันนะครับนะผมจะขอลดอ่าการเล่นของผมลงแต่ละคลิปจากสี่เป็นสามแล้วกันนะคือเล่นสี่นี่มัน มันเยอะเกินไปนะครับนะแล้วคลิปแม่งโคตรยาวเลยนะครับกว่าจะดูจบนี่หลับกันพอดีนะครับนะแต่ผมก็มีโอมีสายโล่ สายโล่มีสองคนผมขอชาร์จธงได้ป่ะเพื่อน <laughs> แต่ไคโดมันชาร์จธงมันก็ต้องชาร์จธงอยู่แล้วนะไคโดใครเล่นไคโดไม่ชาร์จธงบ้างวะ <laughs> ไคโดมันก็ต้องชาร์จธงทุกคนอยู่แล้วไหมว่าเพราะว่าเพื่อที่จะเก็บ stack อ่าป้องกันเราหรือว่า def เรานั่นแหละนะครับนะโหแล้วฝั่งนู้น เหรียญสามเหรียญอุแบบสามเหรียญเวลร้อย boost สองกันตรึมเลย เลยดีครับมาแล้วไป เมื่อกี้แอบเลอไปด้วยนิดนึงไม่แอบหรอกเลอเต็มไมค์ขนาดนั้นมันจะไปแอบได้ยังไง มาครับ โอเคไคโดเขาแบ่งแบ่งธงกันเลยเขาไปชาร์จธงสองเราชาร์จธงแรกครับดีดีครับดีครับรู้งานอย่างนี้ถือว่าดีอุ้ยเอสเบ skill ลอดลอดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าลอดสิ่งกีดขวางเปล่าวะเมื่อกี้แต่ผมแต่ผมเห็นมันไม่โดนนะแต่ช่างมันนะครับรอเพื่อนดึงธงตรงกลางได้ ไม่ได้วะ <laughs> ไม่ได้วะเพื่อนมันดึงไม่ได้ไม่เป็นไรครับเอาชาร์จธงชาร์จธงโอเคเดี๋ยวมันก็ดึงได้แล้วครับมันเดี๋ยวมันจะดึงได้แล้วสามสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยง่ายง่ายอย่าคิดง่ายๆธงบีอ่ะอย่าคิดง่ายๆ โอเคครับ เรา skill ลูกชิ้นทันครับสวยๆ ก็ชาร์จเลยเอ้ยเฮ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 ้ย มีใครจะมาดึงธงผมนี่ไงแม่งผมเอาแม่งไม่ออกเลยโอเครุจิถอยไป ดึงดึงคืนครับดึงคืนเมื่อกี้รุจิแม่งดึงใต้ตีนผมเลย ดึงสวนครับดึงสวนรุจิมันจะดึงสวนผมอีกแกอย่าอือหือโอเคผมดึงทันครับ ก็หลบไปเลยแล้วกันตบตบโอ้โหเราโดนตบแรงซะด้วยขอเลือดได้ปะขอเลือดได้ไหม ขอเลือดขอเลือดปึ๊บฟึบหลบโอเคผม skill สองทันแล้วก็ลูกชิ้นไปเลยหนึ่งที ชาร์จธงไม่ใช่ชาร์จชาร์จลำแสงพิฆาตดวงตายิงเข้าไป แม่งไม่เจ็บไม่คันอะไรเลย ตบตบเราตบเราตบเดินเด้งด้วยไหมเนี่ย ท่านผู้ชมผมผมผมลืมแล้วว่าผมตบเลือดเด้งหรือเปล่าโอเคผมผลักออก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 ปาดเข้ามาแล้วยิงสวนอืมโอเคมาดิมาดิเพื่อนช่วยด้วยฝากแทน <laughs> ฝากแทนด้วยผมขอไปหลบอยู่ธงสองก่อนแล้วกันผมจะได้ cooldown skill สองนะครับโอเค cooldown ไวขึ้นครับ cooldown ไวขึ้น cooldown ไวขึ้น cooldown ไวขึ้นโอมเพียงโอมเพียงจง cooldown ไวขึ้น <laughs> โอเคครับมามามา skill สองพร้อมแล้วเรารอครับเรารอเรารอครับเรารอครับ รอรอแล้วอย่าไปอยู่แนวหน้าดีกว่าเลือดไม่เลือดไม่พร้อมอย่าอย่าไปอย่าไปซ่าครับ รอ skill ดีกว่าเฮ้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 กาบา no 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 เราไม่เราไม่ทำกันอย่างนั้น โอ้ผมปาดไม่เข้าเลย อือหือหลบไปหนึ่งทีแล้ว skill สองโอ้ไม่ทันว่ะโอเคครับเราหลบเราหลบเตะมันได้ เฮ้ยคิดง่ายๆคิดง่ายๆอย่าคิดง่ายๆอย่าคิดง่ายๆ skill สองโอเคทันทันครับทันครับ skill สองเราเป็นอมตะนะโอเคแต่ skill หนึ่งเราไม่ไง skill หนึ่งเรานี่โดนเต็มๆครับ ผลักออกอย่ามาใกล้ธงผมอืมถอยไปถอยไปถอยไปผมชาร์จไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยโอเคโอ้โหเกือบตายหมายถึงผมอ่ะไม่ใช่มันเออแล้วกูตายเรียบร้อย มาครับท่านผู้ชมผมเกิดมาแล้วโอเคมีถ้าถ้าธงกระพริบเราคือกด skill สองเลยนะครับนะเราจะได้กันพวกตัวที่มันจะมาดึงนะครับ เฮ้ยจิ๊บฟึบหลบอือหืออื้อหือหลบอะไรทำไมโดนทีเดียวตาย <laughs> โอ้โหเกินไป เราเอาโรเจอร์มาสักครู่ครับท่านผู้ชมเราอาจจะผิดนัดไปหน่อยเฮ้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 ยอย่ามาเก็บอย่ามาเก็บอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนกงอย่ามาเนียนเก็บ โอเคเพื่อนดึงธงบ้านดีๆครับเพื่อนดึงธงบ้านดีเราก็สับหัวแบกไปเลยโอ้โหสับเข้าทีละสามทำจริงเถอะอันนี้ผมให้เพื่อนแบกเลยนะเนี่ย <laughs> คือเกมนี้แต้มผมห้าพันเก้าอ่ะไม่ได้ทำเตี่ยอะไรเลยนะครับนะคือวันๆรอชาร์จ skill จะปล่อยแต่ skill สองอย่างเดียวเลยธงก็ไม่ชาร์จตายก็ตายสองรอบอือหือ คือของไม่พอก็อย่างนี้เลยครับ <laughs> ซับน้อยก็ต้องพึ่งเพื่อนนะครับนะโอ้โหนี่ไงที่โหลไม่ต้องแปลกใจครับไม่ทำไม่แบบไม่ชาร์จธงแค่แบบแค่แป๊บเดียวแล้วก็ยืนรอ skill ปล่อย skill สองขัดเข้าไปทั่วนะครับนะแต่ อย่างว่าแหละครับเราก็ไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ชาร์จธงบ่อยแต้มเราจะน้อยนั่นเองนะครับนะประมาณนั้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับนะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ช่องนาย ดับเบิลของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ